นี่น่ารักไหมน่ารัก อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะก็สามารถไปดูในคลิปได้นะจ๊ะ ไปดูในคลิปกันเถอะค่ะไปดูในคลิปกันเถอะค่ะไปดูในคลิปกันเถอะค่ะไปดูรีวิวกันเถอะค่ะไปดูรีวิวกันดีกว่าจ้าจุ๊ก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 ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ทุกคนคิดถึงมากๆเลยอะแบบไม่ได้อัดคลิปมาประมาณสองอาทิตย์ได้ปะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ลงคลิปมานานมาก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 เลยคือไม่มีเวลาเลยนะคะทุกคนด้วยความที่ไม่ได้ลงคลิปแต่งหน้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหมฟ้าเลยได้ item เครื่องสำอางในเซเว่นมาอย่าบอกว่า item เลยคือแบบอยากลองใช้ด้วยส่วนตัวนะคะมาทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าฟ้าเอาอะไรมารีวิวนะคะนั่นก็คือ
Okay.
เป็นเครื่องสำอางของแบรนด์ AR นั่นเองฟ้าเอาทั้งแป้งแล้วก็ลิปสติกนะคะ AR stardust powder นะคะซึ่งน่ารักมากแกมันฟุ้งฟิ้งปุ้งปิ๊งมากเลยอะส่วนลิปนะคะ AR kissie kissie lip นะคะมีทั้งหมดสองสีเนาะก็จะมีเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนะคะมาทุกคนอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่าเรามาเริ่มลองใช้เครื่องสำอางของแบรนด์ AR กันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วอยากใช้มากๆเลยนะคะดูดิมันน่ารักมากเลยอะแล้วทุกคนมาแกะลองกันดีกว่าทำการแกะเครื่องสำอางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแป้งกันดีกว่านะว่าแป้งข้างในนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะพอเราเปิดมาใช่ไหมทุกคนเราก็เจอกระดาษไม่ใช่กระดาษดิแผ่นพลาสติกนะคะนี่เลยแผ่นพลาสติกที่รองแป้งเนาะเจอกับกระจกนะคะกระจกก็สามารถแต่งหน้าได้ในชีวิตจริงคือบานก็ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็เจอแป้งแล้วก็เจอพับของเขานั่นเองพับปกติธรรมดาทั่วๆไปเลย basic basic นะจ๊ะส่วนแป้งของเขานี่เลยเดี๋ยวฟ้าจะมาลอง swatch สีแป้งกันดีกว่าเนาะ จึ๊บเป็นไงคือสีแป้งมีความขาวๆเหลืองๆเนาะไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะเพราะช่วงนี้ฟ้าก็รู้สึกว่าหน้าคล้ำแบบเยอะมากๆเลยนะคะแต่ก็จะมาลองดูนะคะว่าสามารถปกปิดรอยสิวที่หน้าได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้ฟ้าไม่ได้ลงรองพื้นเลยเนาะลงแค่ skincare แล้วก็ tone up ปรับสีผิวเล็กน้อยนะคะต่อไปเรามาลองลิปสติกกันบ้างดีกว่าเนาะมีทั้งหมดสองสีนะคะคือเบอร์สี่ศูนย์หนึ่งและเบอร์สี่ศูนย์สองนี่เลยนะจ๊ะเป็นอย่างนี้ทุกคนมันเป็น magnet อ่าแบบ magnet อย่างนี้อ่ะดูดูดู ปุ๊บอ่าซึ่งเป็นฝาปิดที่คล้ายๆกับ AR Fashion Diary <laughs> เราจะมา swatch สีศูนย์หนึ่งให้ดูนะคะสีศูนย์หนึ่งก็จะเป็นสีแดงๆเป็นสีเชอรี่นะคะสี ศูนย์สอง เบอร์สีศูนย์สองก็จะเป็นสีออกส้มๆนูดๆนะคะ คือสีสวยเนาะเอาละค่ะทุกคนอย่ารอช้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มลองใช้เครื่องสำอางของแบรนด์ เอ อาร์ กันบ้างดีกว่าเนาะว่าเครื่องสำอางของแบรนด์นี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะเรามาเริ่มลองที่แป้งกันดีกว่าเนาะกลัวว่าแป้งจะใช้ไม่ได้เพราะว่าฟ้าช่วงนี้คือผิวหน้าคือย่ำแย่มากแบบโอ้โหประจำเดือนเพิ่งหมดไปอะไรอะไรมันก็แย่ลงแย่ลงเพราะว่าผิวคล้ำมากผิวเสือก็มาถามหากันเต็มนี่เลยนะคะทุกคนฟ้าก็ทาครึ่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถามว่าแตกต่างกันไหมด้วยระดับสีผิวฟ้าว่าฟ้าสามารถใช้ได้นะคะรอยสิวรอยเสือก็ดูจากหน้าฝั่งนี้ตรงนี้จริงๆฟ้าก็มีรอยสิวนะแต่มันทำให้ดูจางลงเฉยๆนะคะถือว่าใช้ได้อยู่นะนี่ก็เป็น finish ผิวที่ฟ้าใช้แป้ง เอ อาร์ เจ้าตัวนี้นะคะดูความเต็มเต็มหน้าแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปเขียนคิ้วแต่งตาปัดแก้มทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวมาทาลิปสติกให้ดูเนาะว่าลิปสติกของเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะอ๋อค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่ทาลิปสติกเนาะแล้วฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ทาทั่วๆปากเลยเนาะอืมสีสวยนะคะสีนี้ฟ้าจะไม่ได้ทาแบบปืดนะคะคือฟ้าจะค่อยๆ tap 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 ของเขาเนาะอยากให้สีมันละเลื่อละเลื่อนะคะไม่ต้องการให้สีมันชัดมากนะนี่เลยก็จะได้ปากไปแบบนี้เนาะทาทั่วๆปากเสร็จปุ๊บแล้วก็จะใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทาข้างในปากนะทาอารมณ์มาแบบเป็น tint เนาะ นี่เลยแล้วก็จะได้สีปากกับอย่างนี้สวยนะสวยสวยมากสวยมากเวอร์ finish look ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเป็นไงเอ่ยชอบป่ะทุกคนมาอย่ารอช้าเดี๋ยวพอจะพูดสรุปแบบรวบลัดสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความมาสรุปกันดีกว่าจ้ะ เค<laughs> รื่องสำอาง เอ อาร์ นะคะฟ้าได้รีวิวทั้งหมดสองตัวอย่างที่ต้นคลิปที่ฟ้าพูดไปนะคะมีทั้งแป้งและมีทั้งลิปเนาะแป้งของเขานะคะ packaging ภายนอกน่ารักมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามีลูกเล่นข้างหน้าแบบนี้ซึ่ง มันชวนซื้อมากๆเลยนะคะหนึ่งเลยบางเบาสองปกปิดในระดับปานกลางสามารถปกปิดรอยคล้ำใต้ตาได้แต่ว่ารอยสิวทำให้ดูจางลงนะคะไม่ได้แบบปกปิดแบบเนียนกริบเนาะอย่างสภาพหน้าฟ้าแบบนี้ก็ยังมีรอยสิวอยู่นะคะฟ้าไม่ได้ใช้รองพื้นเลยใช้แค่ tone up นะคะทำให้ปรับสภาพผิวมันดูขาวขึ้นเนาะ และที่สำคัญนะคะอันนี้เพิ่งเพิ่มขึ้นมาเลยว่าหลังจากทาแป้งไปสักแป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะเซ็ตเข้าหน้าเราถ้าอยากให้ผิวสวยมากยิ่งขึ้นแนะนำให้ใช้สเปรย์น้ำแร่ทำให้หน้าเราดูแบบชุ่มๆนิดนึงผิวหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคือไม่ matte จนเกินไปเนาะซึ่งสวยมากจะบอกว่าแป้งของเขาโดยพื้นเพแล้วคือมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะเพราะเขาผสมคอลลาเจนด้วยนะคะแล้วแถมควบคุมความมันบริเวณ T-zone ด้วยนะคะประมาณนี้นะจ๊ะแป้งเจ้าตัวนี้ส่วนลิป AR kissie kissie เจ้าตัวนี้นะคะลิปเจ้าตัวนี้นะคะเป็นลิป matte นะคะที่มีส่วนผสมของ shea butter และวิตามิน อี ที่ช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะเวลาเราทาไปใช่ไหมทุกคนคำว่าลิปสติก matte มันก็จะทำให้ปากดูแห้งและเป็นขุยใช่ไหมทุกคนแต่เจ้าตัวนี้คือไม่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้ทาแล้วปุ๊บปากก็จะดูไม่แห้งไม่เป็นขุยไม่ตกร่องอะไรเลยคือแบบมันทาแล้วปากดูสวยดูแบบอย่างนี้เลยนะจ๊ะถ้าใครอยากได้แบบปากแบบแน่นๆแนะนำให้ทาเต็มปากไปเลยนะคะแต่ไฟอยากให้ปากมันดูแบบเบลอๆก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะและที่สำคัญที่ไฟอยากจะบอกกับทุกคนว่าลิปสติกเจ้าตัวนี้นะคะคล้ายๆกับ AR Fashion Diary ซึ่งมีทั้งหมดสองสีสองเบอร์เหมือนกันนะคะฟาก็ swatch ให้ดูเลยนะคะว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าคือไม่แตกต่างกันเลยดีกว่าทุกคนเอาง่ายๆว่าถ้าใครมีลิปสติก AR Fashion Diary อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ kissie kissie ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเหมือนกันมากผิวสัมผัสก็เหมือนกันคือเป็นลิปสติก matte เหมือนกันเลยนะคะอ่ะแล้วแต่คนอยากจะได้แล้วกันนะถ้าอยากจะได้เพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้นะคะไม่ได้ขัดอะไรนะแต่แค่แนะนำให้ฟังว่ามันเหมือนกันมากจริงๆไม่ว่าจะเป็น packaging เอ่ยแต่ทุกคนจะเลือกใช้เลือกซื้อนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟานะคะที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าไม่ว่างจริงๆเพิ่งได้มานั่งถ่ายคลิปเนาะตั้งสองอาทิตย์เนี่ยแบบไม่ว่างเลยนะคะทำงานโหมงานหนักมากมากเลยนะคะถ้าใครอยากให้ฟามานั่งทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถไปบอกใต้คลิปได้นะคะอยากให้ฟากินหรืออยากให้ฟานั่งถ่ายรีวิวอีกก็บอกกันได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดเนาะไปแล้วคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บบ๊ายบาย